สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็คือว่าผมเนี่ยจะใช้ผลมังกรมาฟาร์มที่โลกหนึ่งด้วยการไปโลกสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูความโหดความเถื่อนของผลมังกรกันดีกว่านะครับจะโหดขนาดไหนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งรหัสนะครับผมแจกอยู่ในคลิปนี้ใครอยากได้รหัสพวกนี้เนี่ยเร็วๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยย้ำว่ากดติดตามและกดกระดิ่งคลิปใหม่มาปุ๊บกดเข้ามาแล้วรีบไปหารหัสเลยแต่ใครเนี่ยไปหาก็หำน้อยนะใครโทรมาเนี่ยป้าไปดูคลิปกันดีกว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เอาละครับผมขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD กับนูเปอร์เหมือนเดิมนูเปอร์อยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
ไหนอะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเพื่อน
กิ้งกือ
โอ้โห
กิ้งกือส้ม
กิ้งเกลือส้มเลยเหรอโอ้โหเราก็ทำการซื้อผลนี่มาครับคุณผู้ชมคือผลอะไร
วันนี้ของแพงว่ะ
ลองมาดูกันใช่ของแพงเลยนะฮะผลนี่เลยนั่นก็คือดราก้อนหรือมังกือนั่นเองโอ้
ของแพงว่ะวันนี้
my god อย่างโหดเลยครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมา
วันนี้รวยจัง
<laughs> ใช่ครับผมเลเวลหนึ่งนะใช้ผลมังกรในโลกสามแต่ว่าไปฟาร์มในเว้ยไปฟาร์มในโลกหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่างงดิเดี๋ยวเราจะมาฟาร์ม mastery กันเองนะครับผมก็ประมาณนิดเดียวแล้วกันนะบอกเลยว่าน่าจะได้แค่ skill X นะคุณผู้ชมถ้าเกิดฟาร์ม skill หมดนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะโอเคก็น่าจะฟาร์มแค่สอง skill ครับผม skill บิน skill หนึ่งแล้วก็ skill อันนี้ก็พอละนะครับผมก็น่าจะโหดนั่นแหละนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปเล่นไปปั๊มเวลแล้วเราเนี่ยจะกลับไปโลกแรกปะไปลุยกันดีกว่าอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งรหัสอยู่ในคลิปนี้แหละคุณผู้ชมไปหากันเองนะ เอาล่ะนูเปอร์ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็อย่าลืมครับผมใช้โค้ดก่อนโค้ดอันเดิมของเรานะ แล้วก็รู้รู้ทันนะครับอันนี้เอ้ยเป็นกล้วยเหรอฮะกล้วยเปลี่ยนเหรอนี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันมันเสียนิดหน่อยนะก็คือว่ามันระเบิดแล้วก็เพื่อนไม่ดิไอ
ใช่ กล้วยไข่
เอ บี ซี มันจะปิวนะคุณผู้ชมดูดิบึ้มนะปิวเลยโอ้โหปิวไปโดน
อืม ไปกล้วยไก่
โคตรไกลโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บนะเนี่ย
ตามมันมาดิเพื่อน เจ็บเกินเจ็บเกินนี่ไงอู้ยนี่ไงเจ้ากูโอเคบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
<chuckles> เออ กระโดดไม่ได้นะ อ่าฉีดเลยฉีดฉีด
ฉีดมัน
เออ
เจ็บไหมเนี่ยมันเจ็บไหมมันแทบไม่เจ็บเลย
เจ็บดิ มันเจ็บมันก็จะตายแล้ว
แกตายแล้วใช่ไหมตรงไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในมุมอยู่ในมุม
โอเคมุมนี้มุมนี้ใช่ไหมมุมนี้ใช่ไห
อัด นี่
มมุมนี้ใช่ไหม
ผลที่ทำไมเวลายิงมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันง่ายกว่าคนอื่นเฮ้ยหลัง
เฮ้ยนี่ก็ตายเลยโอ้โหอยู่ตรงไหนมันเกิดตรงนั้นเหรอ
ไปทางนี้ ที่เดิม
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
กำลังเดินขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าเราตีบอสเนี่ย mastery เราขึ้นเยอะนะคุณผู้ชมเราต้องดูก่อนโอ้ skill delay แป๊บหนึ่งนะรอก่อนอย่าไปล่อมันนะนูเปอร์
โอเค
น่าจะทีเดียวตายนะคุณผู้ชมอันนี้นี่ไงยังไม่ตาย
เอาไปโดนเอาโดน
โดนแต่ไม่ตายเพื่อนรอก่อนนิดหน่อยรอก่อนนิดหน่อยล่อมันมาครับล่อมันมาใกล้ๆแล้วเราก็ฉีดอืมไม่ตายโอ้โหเกิน
ยังไม่ตายอีกเหรอ เหลือนิดเดียว
โอ้โห ยากจริงฮะคุณผู้ชมตัวนี้เบ่งเนี่ยมันโดนนะ
ตายปะไม่ตายเหรอ
แต่มันไม่ตายเว้ย โคตรเชี่ยเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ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 โย่ตายเรียบร้อยโอเคครับนี่เลเวลเราก็ขึ้นแบบโอ้ไม่จำกัดเลยครับขึ้นรัวๆแบบนี้เลยมาเราอัพเป็นด้านของฟุตเหมือนเดิมครับอัพเป็นฟุตฟุตฟุตไปเรื่อยๆเลยนี่เรื่อยๆครับนี่เราไปปั๊มเวลเลยไหมเพื่อน
ตายปะ เออ ไปดิ
โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปปั๊มเวลเลยละกันนะฮะก็คือปราสาทนั่นเองแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาใช่ไหมเพื่อนกลับมาไหมกลับมาฟาร์มต่อโอเคไปลุยเลยเราจะฟาร์มเนี่ยก็ประมาณสองร้อย
ได้กลับมาฟาร์มต่อ
อี พี นะเพื่อนเนาะก็คือ
สองร้อย
รับสอง quest ไงสองร้อย อี พี
ใส่คูณสองอะ
ใช่ก็ใส่คูณสองก็เท่ากับสองร้อยไงถูกปะล่ะสอง quest อะ
สอง quest ถ้าใส่คูณสองก็สี่ร้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ก็ก็รับครั้งหนึ่งก็ห้าสิบไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้แต่ใส่คูณสองรับครั้งนึงก็จะรวมกันเป็นร้อยหนึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ร้อยหนึ่งไงแล้วก็เราเรารับสอง quest ไงเพื่อน
อืม
หรือว่าจะรับสี่เลย
โอ้ไม่เป็นไร <laughs>
เรื่อยๆเลยไหมโอ้ไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นเรือยากเดี๋ยวไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กูบอกเลย ไม่ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้องเราไปแล้วไปแล้วไปแล้วชื่อไม่อยู่แล้วชื่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยรีตัวดีกว่าเว้ยง่ายดี
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยก่อนไหน
ก่อนนั่นแหละเกาะเกาะกลางเลยรีตัวดีกว่าง่ายดี
โอเค ได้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 โอเค
น่าจะรีตั้งนานละ
มา เอาล่ะนูเปอร์คอมเองรู้สึก lag ๆไหมเพื่อน
ใช่
โอ้คอมรู้สึก lag ๆก็เหรอเพื่อน
ไงดีวะเพื่อน
โอ้ทำไงดีกันหรอผมแนะนำนะครับร้าน I have ซี พี ยู อย่าลืมไปซื้อด้วยละกันนะครับก็จัดสเปคคอมทุกอย่างเลยใครอยากซื้อเมาส์ซื้อคีย์บอร์ดซื้อจอคอมซื้อนั่นซื้อนี่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ไปใช้บริการกันได้ที่ร้าน I have ซี พี ยู นั่นเองนะฮะดีไหมเพื่อน
ใช่
เมื่อกี้กูได้บอกอ่าโอเคนี่ไงเห็นปะ
ดี สุดยอดสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปไปเลยนะฮะใครอยากจะได้คีย์บอร์ดใหม่เฮ้ยบอกแม่เลยแม่ครับร้าน I have มีขายอยู่ก็ไปบอกแม่ได้เลยนี่
นี่ แล้วไม่ใช่แค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์คอมนะร้านก็มีขายข้าวสารด้วย
จริงจริงใช่นะ
เออ
ผมก็อยากกินเหมือนกันอืมโอเคครับตอนนี้เรามาเกาะกลางแล้วเพื่อนเนาะ
ครบทุกวงจร ใช่
ทำอะไรต่อดีเนี่ย
เซฟปะ
มาคุณผู้ชมเราทำการ save ไปเนาะเพื่อนเนาะเรียบร้อย
เซฟเหรอ
save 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 ดีกว่าอืมไม่ save ได้ไงเพื่อน
เซิร์ฟนี่ไม่มีใครเลยว่ะเซิร์ฟนี่
เออหรือว่าไม่ save ดีว่าไม่ควร save เนาะ
โอ้เสียเวลาขับเรืออีกว่ะ
เออเสียเวลาขับเรือใช่ใช่เลยเพื่อนเอาล่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเราก็ตีนูเปอร์อ่ะค่าตุตุยเลยเพื่อนนี่เรียบร้อยเบี้ยวผมก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนี่นี่เราจะพ่นมังกรแล้วเป็นมังกรสายฟ้าแสนโวลต์อะไรก็ว่าไปนะฮะ โคตรหล่อเท่นะครับผมนี่เลยเราก็จะได้เลเวลนะครับประมาณหนึ่งร้อยล้าน อี เอ็กซ์ P ไปแล้วตอนนี้มันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับตันอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะแล้วเราก็จะมารับอีก quest หนึ่งแล้วเราก็จะกลับโลกแรกเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตีฟาร์ม monster ที่เกาะนี้เลยดีกว่าเพื่อนเกาะนี้เลยไหมเกาะอีกเกาะนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะแรกนะเกาะ
อ่าได้ป่ะ ก็ใกล้เหรอ
เกาะเนี้ยเออเกาะเนี้ยเกาะไหนนะจำไม่ได้ต้นไม้ปะต้นไม้เออ
ต้นไม้เหรอยากอยู่นะโอเคไปเลย
ต้นไม้ต้นไม้โอเค
เดี๋ยวไปเอาผลพระก่อนดีกว่า
ได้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 โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะต้นไม้เลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเยอะเกินไป ดูสินูเปอร์เวลกูยังขึ้นไปพักเลยเพื่อนปะโถ นี่นะฮะผมก็ใช้เลเวลหนึ่งเนี่ยมาปราบเซียนเลยเอ้ยผมผมน่าจะรับ quest ได้ใช่ไหมเอ้ยไม่ดีนั่นเรือหรือเปล่าวะเนี่ยผมลืม set spawn อ่ะเออลืมเปล่าวะแป๊บนึงต้องมาเช็คก่อนต้องมาเช็คก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับใครอยากเติม
save ไหม save ไหม
Robux ก็ไปเติมที่ I have ซี พี ยู พูดเล่นนะครับคิดต้นช็อปได้เลยลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็อย่างหนึ่งเลยใครได้คอมแรงๆนะครับผมสเปคแบบว่าดีๆเลยนะฮะแต่ราคาถูกก็ไปซื้อที่ I have ซี พี ยู ได้นั่นเองนะฮะโอเคนี่ตอนนี้คือเราเนี่ยปั๊มเวลกันแบบชิลๆกันอยู่ฮะโอ้โหวันนี้เป็นมังกรด้วย
ก่อนนี้ก่อนนี้ฟาร์มง่ายก่อนนี้ฟาร์มง่ายเพราะว่าตีให้มอนมันเลือดเหลือน้อยได้เลยมันไม่ตายนี่ไง
ฟาร์มง่ายกว่าใช่ไหม เห็นปะไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมขอลองดิ
ดูดิ โอเค
บุ้มทีเดียวตายโอ้โห
ดีเลยดีเลยฟาร์มง่าย
โอ้โหชิวๆฟาร์มง่ายครับน้อนๆเกินไปแล้วเป้าเนี่ยคือแบบมันดีนะผลมังกรมันแรงด้วยนะเพื่อนเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยมันแรงด้วยนะครับอย่าว่างั้นว่างี้เลยมันแรงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผลนี้โอเคบึ้มนี่อู้
ใช่
mastery ขึ้นรัวๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปสู้กับมิกมัมอะไรอย่างงี้เปล่า
<laughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่เอาดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องกลับโลกแรกด้วยอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวมันยุ่งยากเกินไปกว่านี้
สาม skill มันใช้เท่าไหร่
นี่ สาม skill ใช่ไหมร้อยห้าสิบ mastery
เฮ้ยน้อยอยู่
น้อยอยู่ใช่ไหมงั้นเราจะเอาเลยไหมอ่ะสองร้อยห้าสิบ mastery อ่ะ
<laughs> เฮ้ยนั่นแปลงร่างเหรอ
มันเป็น skill C นะแปลงร่างมันคือ
เอา
V สามร้อยห้าสิบไงสามร้อยห้าสิบเลยอ่ะมันไกลนะ
จะเอาเท่าไหร่อ่ะทีนี้
แต่ตอนแต่ตอนนี้ก็จะขึ้นหนึ่งร้อยแล้วเฮ้ยตายเลยตอนนี้ก็จะขึ้นหนึ่งร้อยแล้วนะยังไง
สองร้อยนี่ไม่รู้ว่ะ
เอาแค่สองร้อยห้าสิบไหมมันก็นาน
ถ้าถ้าถ้ามันขึ้นเยอะนะ
อืมเดี๋ยวเราต้องดูก่อนละกันนะครับเนี่ยมันเริ่มขึ้นน้อยแล้วเอาแค่ร้อยห้าสิบก็พอละเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็เอารหัสนี้ให้คนดูอยู่แล้วนะคนดูไปฟาร์มกันได้บ้างนะครับผม <laughs> เพราะผมก็เนี่ยเล่นกันให้คนดูไปนะครับสำหรับใครได้รหัสนี้ไปก็ไปขายได้ครับผมให้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นรหัสของคนดูได้เลยเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าผมเนี่ยมาเล่นที่โลกสามใช้เป็นผลมังกรเสร็จเนี่ยเราไปโลกแรกเนี่ยเราจะฟาร์มโหดหรือเปล่าต้องมาดูกันนะฮะโอเคนี่ก็น่าจะโหดเลยเราดูเปอร์กลับไปโลกเออน่าจะโหดเลยแหละเดี๋ยวเราจะเก็บกล่องด้วยเพราะว่าเอาไปซื้อฮาคงฮาคีนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับโลกแรกเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์มเลเวลเสร็จเลยละกัน
โหดอีก
mastery ดินะฮะโอเคลุยเลย เอาล่ะนูเปอร์กับผมเนี่ยก็ซนนะฮะจะมาบวกกับบอสเลยได้
ใจเย็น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 
ให้นูเปอร์แทงให้นูเปอร์แทงเออ tank tank tank
แทงได้แทงได้ใช้พระ
โอเคสวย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 ้
อู ตัวสลัดเกิด
เกิดเหรอ
ใช่เกาะกลาง
นี่ไงโดนไหมโดนไหม
โดนอยู่โดนอยู่
โอเคไม่เห็นมันเลยอ่ะ
นี่
นูเปอร์ออกออกมาก่อนนี่ไงโดนไหม
ด้านหน้าเนี่ย เออโดน
คือผมไม่เห็นนะคุณผู้ชมต้องดูดีๆด้วยเอออย่างนั้นแหละอืมสวยโดนใช่ปะ
โดนโดนโดน
ทำ damage ต้องดูด้วยว่าผมจะไหวหรือเปล่าจะตายยังโอ้ครึ่งหลอด
ครึ่งหลอด
ว่านานนั่นเนี่ยแต่ก็น่าจะได้นะ
ไอ้บอสตัวนี้ก็โหดนี่
อึดดิเนี่ยเราตีไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตีบอสเนี่ย mastery จะขึ้นเยอะมากๆเยอะมากๆเลยแหละคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่การปั๊มเวลเนาะโอ้ตายเลย
ดีเซฟ
save save ไปอยู่ save ไปอยู่บินขึ้นไปใหม่บินขึ้นไปใหม่ มาคุณผู้ชมมันใกล้ตายแล้วนิดเดียวเนี่ยจะตายแล้วเอาเอาเลยลองลองลองด้วยลองด้วยไม่เป็นไรโอเคขอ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 
พอปะ อ่ะน้อยมากตอนนี้
คือต้องล่อมันไปไกลนิดหน่อยเว้ยอันนี้มันใกล้เกินไปเปล่าเออนั่นแหละล่อนั่นแหละโอเคยิงไปอีกสองทีอีกสามทีอีกสี่ทีอีกห้าทีอีกหกทีเจ็ดทีแปดทีเก้าทีสิบทีเอ้ยเรียบร้อยได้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 โอ้โหโอ้โห mastery ขึ้นรัวๆสวยงาม
สวยแล้วก็ได้สร้อยว่ะได้สร้อยมา
ใช่เหรอคุณไม่ได้ ผมไม่ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมนูเปอร์ได้ของดีนะตอนนี้ก็ใกล้จะอ่า mastery ผมก็ใกล้จะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วขาดอีกยี่สิบนะนี่เลยขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าดีเลยดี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 นี่ไงโอเคขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์ม mastery ครบแล้วดีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะ <laughs> เรียบร้อยนูเปอร์เสร็จแล้ว แป๊บเดียวอยู่นะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกนะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปตรงที่เกาะนั่นเลยนะครับผมเกาะกลางเนาะนูเปอร์โอเครีตัวรีตัวอ๋อเรา save อยู่ตรงนี้เออว่ะลืมไปคิดอะไรเพลินไปหน่อยปะโถเว้ยโอเคขออนุญาตละกันขับเรือหน่อยนี่จอดแบบหล่อเท่มากๆนะครับบ้าลุยเกาะกลางเกาะกลางเดี๋ยวเราไปลุยเกาะแรกเกาะแรกเนี่ยไม่ใช่ดิโลกแรกเนี่ยนะครับผมจะเข้าเซิร์ฟแบบธรรมดาเลยนะอันนี้ก็เซิร์ฟธรรมดานะแต่ว่ามันเหมือนกับเซิร์ฟวีเพราะว่าเราเนี่ยเน้นเซิร์ฟสุดท้ายเว้ยเออมันดีอย่างเงี้ยแหละก็ใครอยากจะหาเซิร์ฟแบบวีส่วนตัวก็ไม่ต้องทำยังไงนะครับคือหาห้องในท้ายได้เลยลุย
ใช่ รีตัวดีกว่าไม่ได้ save เอง save ไม่ใช่เหรอ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงเกาะกลางเป็นที่เรียบร้อยละผมขออนุญาต save ก่อนโอเคหลังจากนั้นก็นูเปอร์ไม่ให้ฆ่าเชื่อเลยแล้วกันมาอยู่ใกล้เลยโอเคมาเอาไม้ฆ่าเชื้อเดี๋ยวนี้เรียบร้อยฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายซะนูเปอร์
ใช่
ฆ่าดิเออโธ่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเวลขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็หมัดก็กลายเป็นหมัดไฟอย่างนี้ ผมได้ skill ค่อนข้างจะครบแล้วนะคุณผู้ชมตอนเนี้ยแต่ว่าเหลือเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ได้รหัสนี้ไปก็ฝากด้วยเนาะฟาร์มให้ผมหน่อยนะครับผมหรือว่าจะไปขายก็ได้แล้วแต่คุณเลยผมไม่อะไรอยู่แล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเลยพวกนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โลกแรกเลยแล้วกันนะครับ let's go คุณผู้ชมลุยเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราก็มาถึงแล้วถึงแล้วครับโว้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 แฟรงกี้เหรอ
บอสตัวนี้โหดนะ ใช่โหดนะ
ชิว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 อย่าทำให้มันแบบยุ่งยากดิเพื่อนนี่ไง
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
นี่ไงทำให้มันชิวๆหน่อย
รู้แล้วมันตดใส่
จะมาดีตดก็มาดีกลัวกันเหรอไม่ได้กลัวใครกลัวงั้นนูเปอร์กลัวเหรอนี่ไง
<laughs> โอ้ตดแม่งโคตรดังอ่ะ
นี่ไงบู หนีครับผมหนีครับเนี่ยคือเกรียนจัดเลยคุณผู้ชมแค่มีผลมังกือนี่พ่นพิษให้มันไปไกลๆไม่ได้พ่นไฟนะฮะพ่นพิษไม่พักเลยนี่ตายแทน
อ๋อ
ตัว เอ็น พี ซี ลากค่าหัวไปดิช็อตนี้เอาใหม่เอาใหม่ถือว่า
<laughs>
เอ็น พี ซี ตัวนี้โหดนะโหดมากด้วยนะครับถ้าเกิดแบบเราอยากปั๊มเวลที่เกาะเออโลกสามนะเราก็ทำได้ครับคุณผู้ชมทำได้นะปั๊มมาเรื่อยๆจนเลเวลเจ็ดร้อยก็ได้เนาะนูเปอร์เนาะนูเปอร์ก็ทำแล้วนี่เลเวลเจ็ดร้อยอ่ะคุณผู้ชมคือทำได้นะครับโลกสามเนี่ยคือแบบชิวๆยาวจนเลเวลเราตันเลยก็ได้นะพูดเล่นนะไม่ได้ขนาดนั้นผมแนะนำให้ฟาร์มถึงเจ็ดร้อยแล้วเราก็กลับมาโลกสองเรามาเรามาเรามาฟาร์มเหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่ามันยากแล้วนะนุ๊บเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่พออยู่โลกสามนานมันอันนี้มันเวลไม่ขึ้น
ยากแล้ว เยอะไม่ขึ้นแล้วก็แบบทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะอ่ะอืมฮาคิก็ไม่มีนะฮาคิโกงฮาคิเกาะอะไรเงี้ยไม่มีนี่ไง ก็มาดิครับก็มาดิครับลากหัวหนึ่งทีอืมเอามันลุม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 มันเบ้งจอกตกน้ำไปละขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วตายโอ้
นี่หลัง
เรียบร้อยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวแว่นเนาะ
เดแวน เย่เดแวนอีกแล้ว
ใครชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยกันนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องนูเปอร์ด้วยละกันอ่าใครอยากได้คอมแรงๆแบบผมเนี่ยก็ I have ซี พี ยู เลยได้เองนะครับใครยังไม่ได้ซื้อ Robux ก็อย่าลืมไปเติมที่ร้านคีตันช็อปเอาล่ะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะเด็กๆน้องๆหนูๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะจ๊ะบ๊ายบายผม see you ครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆจุ๊บเดนูเปอร์
แมวเกเร